ครั้งก่อนโดนไป6,000ครั้งนี้สเต็มเซลล์สามซองค่ะ
อืม เขาไม่ยอมกินข้าวเหรอคะน้องโอล่ะ
ถ้าเขาป่วยเขาจะไม่กินนะพี่ซึมเป็นชักเพราะว่าหมอบอกว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือดซึ่งโอก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไงแต่ก็เออแล้วแต่หมอหมอว่าไงก็ต้องว่าอย่างนั้น ก็ให้ยาปฏิชีวนะมากินเจาะเลือดแล้วเขาก็แบบไปใส่เครื่องวัดเขาอะแต่ค่าไม่ขึ้นเขาก็บอกว่าบางทีเริ่มเป็นอะค่ามันก็จะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยแหละต่างเป็นกับเริ่มเป็นมันต่างกันยังไงอะหมอไม่มีค่าอะไรขึ้นแต่เขาก็แบบสันนิษฐานเอาไปเลยว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือด
แต่ อือฮึ อ้าว อ๋อ
ค่าเลือดก็ปกติหมดทุกอย่าง
อ่าฮะก็แสดงว่าค่าตรวจกับค่ายาโดนไป6,000
ใช่ค่ะรอบเนี้ยโอไม่หาหมอเลยสเต็มเซลล์อย่างเดียวล้วนๆเลย
เอ้ย สเต็มเซลล์
สามซอง500ค่ะพี่
เขาก็เล่นได้นะเขาก็ร่าเริงนะพี่ดูคลิปน้องโอ
ดูคลิปก็เพิ่งจะเล่นนิดๆนั่นแหละแต่เล่นแบบยังไม่เต็มที่
อาจจะด้วยอาหารเขาด้วยมั้งน้องโอถ้าเขาไม่ยอมกินอะก็เหมือนคนถ้าไม่มีอาหารไม่มีพลังงานเขา
ก็ไม่มีแรง
เออเขาก็ไม่มีแรง ลองเนื้อสัตว์พวกข้าวคลุกกับ
กินกินโอ้โหคลุกข้าวกระตับ
ดีกว่าให้เขากินอาหารแท่งๆอ่ะ
ใช่ อันนี้ว่าจะเริ่มเปลี่ยนเป็นข้าวคลุกตับคลุกหมูคลุกอะไรให้กิน
คนถ้ากินอาหารแปรรูปเยอะร่างกายก็จะอักเสบ
อืม
สัตว์ก็เหมือนกันถ้าเขากินแปรรูปเยอะๆเขาก็จะมีโรคเพิ่มขึ้น
อ่ะ อืม
ที่ให้เขามากินข้าวคลุกหมูคลุกอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า